คนเกิดวันจันทร์3ลักษณะสำหรับคนที่เข้ามาในช่วงนี้นะครับจะเป็นอย่างไร มาดูลักษณะแรกนะครับ มาดูเรื่องของนิสัยนะครับสำหรับลักษณะแรก ไพ่ขึ้นเป็นสวดมนต์นะครับ เรื่องของนิสัยนะภายนอกเขาเนี่ยดูธรรมะธรรมโมเหมือนกันนะเขาเป็นคนนิสัยดีนะเป็นคนจิตใจดีเวลา จะอยู่กับใครนะหรือว่าทำงานกับใครเนี่ยเขาค่อนข้างเป็นคนที่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะชอบช่วยเหลือผู้อื่นนะมี มันเหมือนแบบเขาไม่ชอบที่จะสร้างความทุกข์ให้กับใครอยากจะสร้างความสุขแบ่งปันรอยยิ้มให้กับคนรอบข้างเป็นที่รักต่อคนรอบข้างนะเป็นคนนิสัยดีคนคนหนึ่งเหมือนกันนะครับ มาดูสำหรับในเรื่องของทัศนคติเป็นอย่างไร ทัศนคตินะครับไพ่ขึ้นเป็นครูอาจารย์นะครับคือความคิดของเขาเนี่ยเขาชอบที่จะ เป็นผู้ให้ในเรื่องของความรักเขาจึงให้ทุกอย่างเลยนะครับโดยที่ไม่หวังผลตอบแทนด้วยซ้ำไปนะครับถ้าหากใครได้คบกับ คนละไซส์หนึ่งเนี่ยคือเขาเต็มที่กับความรักมากเลยนะชอบใครก็ไม่มีวันถอยเลยไปเต็มที่นะกับความรักนะครับทุ่มเททุกอย่างแรงกายนะแรงใจแล้วก็แรงเงินด้วยนะทุ่มเปมีแถมมีความเปย์ด้วยนะ ในเรื่องความรักเขาก็เต็มที่เหมือนกันหากใครได้คบกับคนคนนี้นะครับมาดูซิว่าแล้วเขาเป็นคน introvert extrovert นะครับ ไพ่ขึ้นเป็นพูดคุยนะครับคือเขาเป็นคน extrovert นะเจอใครก็ชอบพูดชอบคุยชอบเจรจานะมีเพื่อนฝูงเยอะนะมีความสุขกับการอยู่กับคนเยอะๆนะครับ แล้วดูซิว่าเราอายุหลักเขามากกว่าน้อยกว่าหรือว่าเท่ากับคุณ ไพ่ขึ้นว่าเขาอายุเท่ากับคุณนะครับและเป็นคนไทยหรือว่าต่างประเทศ ไพ่ขึ้นว่าเขาเป็นคนไทยนะครับ จบลักษณะแรกเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวมาดูลักษณะที่2กันต่อนะครับจะเป็นอย่างไร ลักษณะที่2นะครับนิสัยนะในเรื่องของลักษณะที่2เป็นอย่างไร ไพ่ขึ้นเป็น ให้อาหารปลานะครับเขาเป็นคนที่ชอบให้นะชอบช่วยเหลือนะเป็นคนรักสัตว์ด้วยซ้ำไปนะบางทีถ้าสังเกตจริงๆคนคนนี้นะคือชอบเลี้ยงสัตว์เลี้ยงหมาเลี้ยงแมวอยู่กับบ้านนะเป็นคนที่จิตใจมีความใจเย็นนะใครอยู่ข้างๆก็เหมือนได้รับพลังงานบวกนะชอบยิ้มแย้มแจ่มใสนะแล้วก็ชอบเป็นผู้ให้นะเจออะไรใครก็ชอบให้ของขวัญเล็กๆน้อยๆมีรอยยิ้มมีความสุขอยู่ตลอดเวลานะเหมือนโลกทั้งใบอ่ะเขาก็แบบไม่อยากให้ใครมาเป็นคิดลบอ่ะเขาต้องเข้าหาเข้าไป support หัวใจทุกๆคนคอยที่จะดูแลเอาใจใส่ <laughs> ทั้งสองลักษณะนี้ก็เป็นคนดีทั้งคู่เลยนะ มาดูซิว่าแล้วทัศนคติล่ะเป็นอย่างไร ทัศนคตินะครับไพ่ขึ้นเป็นมนต์ดำนะ <laughs> โอ้เขาไม่ใช่เป็นคนน่ากลัวหรือเป็นคนทำมนต์ดำใส่คุณนะ คือเรื่องของทัศนคติเรื่องของความรักเขาเป็นคนที่เหมือนหึงแรงนะเขาเป็นคนที่แบบเต็มที่กับความรักแล้วก็ถ้าได้รักใครเนี่ยคือเขาก็ค่อนข้างที่จะหึงหวงอยากที่จะให้คนนั้นเป็นแบบนั้นอยากให้คนนั้นเป็นแบบนี้นะพอมาในบทแบบคนทั่วไปนี่เขาก็แบบเต็มที่นะรักคนนู้นรักคนนี้ปล่อยวางได้แต่พอในบทความรักเนี่ยเขาจริงจังแต่เขาจริงใจนะหากได้คบกับใครแล้วใครชอบเขาเขาชอบ ใครสักคนหรือเป็นคุณนะเขาก็เต็มที่กับความรักด้วยเช่นกันนะครับ มาดูซิว่าแล้วเขาเป็นคน introvert หรือ extrovert ไพ่ขึ้นว่าจริงๆแล้วเขาเป็นคน introvert นะคือเขาไม่ชอบที่จะอะไรกับใครมากนักแต่เพียงแค่ว่าอยากจะมีพื้นที่ของเขาที่มีความสุขจะคุยกับใครก็อยากเป็นคนที่มีความสุขมากกว่าถ้าหากใครมาลบๆใครมาไม่โอเคเนี่ยเขาก็จะตีตัวออกห่างเลยนะครับ แล้วอายุล่ะนะอายุมากกว่าน้อยกว่าหรือว่าเท่ากับคุณนะครับไพ่ขึ้นว่าอายุเท่ากับคุณนะครับ แล้วรู้สึกว่าเขาเป็นคนไทยหรือว่าต่างประเทศ ไพ่ขึ้นว่าเขาเป็นคนต่างประเทศนะครับ จบลักษณะที่2ไปแล้วเดี๋ยวมาดูลักษณะที่3กันต่อนะครับจะเป็นอย่างไร สำหรับลักษณะที่3นะครับนิสัยเป็นอย่างไร ไพ่ขึ้นเป็น butterfly effect นะครับคือเขาคนนี้เป็นคนที่ เวลาจะคบกับใครเวลาจะเจอกับใครในเรื่องของการทำงานนะก็ค่อนเต็มที่เป็นคนวางแผนนะเป็นคนจริงจังกับการใช้ชีวิตเป็นคนวางแผนว่า ชีวิตของเขาเป็นอย่างไรชีวิตของเขาจะต้องมีหน้าที่การงานในรูปแบบไหนในเรื่องของการเรียนเขาจะเรียนในเรื่องอะไรนะเขาค่อนข้างจะมีความชัดเจนในเรื่องของฐานะในเรื่องของการงานนะเป็นที่น่ายกย่องนะนับถือมีคนนับถือเขาค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็มีโอกาสได้ว่าเขาค่อนข้างจะดูเท่นะดูเก่งนะดูสวยดูหล่อนะเขาค่อนข้างจะเวลาใครมองเนี่ยเฮ้ยทำไมดูดีจังทำไมดูโดดเด่นจังทำไมดูเก่งจังนะเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีความแบบแต่งตัวนะเรียบหรูดูแพงนะคนคนนี้ก็ค่อนข้างจะ มีคลาสนิดหนึ่งนะเราคิดว่าแล้วทัศนคติล่ะนะ ทัศนคติไพ่ขึ้นในเรื่องของแต่งหน้าเค้กนะครับในเรื่องความรักเขาเต็มที่ใส่ใจดูแลนะในเรื่องทุกเรื่องนะครับในเรื่องของความรู้สึกเล็กๆน้อยๆด้วยซ้ำไปเขาค่อนข้างจะวางแผนชีวิตเอาไว้เป็นระเบียบอยู่แล้วในเรื่องความรักก็วางแผนเหมือนกันนะว่าจะมีลูกเมื่อไหร่แต่งงานเมื่อไหร่นะค่อนข้างจะจริงจังนะหากใครจริงจังแล้วเนี่ยเขาก็พร้อมเต็มที่นะยกมรดกให้เลยยกเต็มให้หมดเลยแต่ว่าก็ค่อนข้างจะมีความแบบหากเจอคนที่ไม่เป๊ะหากเจอคนที่แบบไม่ค่อยสนใจอะไรเลยไม่ทำอะไรเลยเนี่ยเขาก็ค่อนข้างจะไม่ค่อยชอบนะเขาค่อนข้างจะชอบคนที่จริงจังแล้วก็จริงใจนะครับ มาดูเรื่องของตัวเขาเป็นคน introvert หรือ extrovert ไพ่ขึ้นว่าเขาเป็นคน introvert นะครับคือเขาก็ไม่ค่อยชอบสุงสิงกับใครมากนักนะเป็นคนจริงจังกับการทำงานจริงจังกับการใช้ชีวิตจริงจังกับการใช้ชีวิตคู่นะใครที่ไม่อยู่ในสายตาเขาก็แทบจะไม่ค่อยคุยไม่ค่อยสนใจใครด้วยซ้ำไปนะครับ มาดูเรื่องอายุบ้างนะครับอายุเขามากกว่าน้อยกว่าหรือว่าเท่ากับคุณนะครับ ไพ่ขึ้นว่าอายุเท่ากับคุณนะครับ มาดูซิว่าในเรื่องของตัวเขาเป็นคนไทยหรือว่าต่างประเทศ นะไพ่ขึ้นมาประเด็นนะไพ่ขึ้นในเรื่องของเขาเป็นคนไทยนะครับ มาดูเรื่องของสถานที่กันบ้างนะครับจะเจอทั้ง3ลักษณะเนี่ยที่ไหนได้บ้าง สำหรับสถานที่นะครับสถานที่แรกที่จะเจอทั้งสามลักษณะนี้ไพ่คือเป็นหมอดูนะ <laughs> คือมีโอกาสถ้าหากคุณมีในห้วงช่วงนี้นะได้ไปดูดวงนะที่ต่างๆที่ไหนก็ตามเนี่ยมีโอกาสได้เจอนะคนที่ไปดูดวงด้วยกันก็ได้นะหรือคุณมีโอกาสแอบรักหมอดูหรือเปล่านะก็ระวังให้ดีเหมือนกันนะครับอ่ะต่อมา ไพ่ขึ้นเป็น ช้อปปิ้งนะรับฮิวเนี่ยคือการไปช้อปปิ้งไปตามห้างไปตามสถานที่ที่คุณชอบไปช้อปปิ้งบ่อยๆนะเป็นตลาดก็ได้นะเป็นห้างสรรพสินค้าก็ได้นะ ก็มีโอกาสได้พบเจอกับคนนี้ได้ด้วยเช่นกันนะครับ สถานที่3นะครับไพ่ขึ้นอินฟลูเอนเซอร์นะ ออนไลน์นะมีคนมาทักมาถามมาพูดมาคุยมาจีบ มีโอกาสมีคนทักมาหรือก็มีโอกาสคุณเข้าไปทักหาคนอื่นก็ได้ด้วยเช่นกันก็อยู่ที่ว่าคุณจะพร้อมจะเปิดก่อนหรือว่าจะรอให้เขาเปิดเข้ามาตัวคุณด้วยเช่นกันนะครับ มาดูลักษณะที่ต้องระวังนะครับช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้าง ลักษณะที่ต้องระวังนะครับให้ขึ้นเปรียบเทียบนะครับคือคนคนนี้มาพร้อมกับ การเข้ามาหาการเข้ามาคุยนะมาพร้อมกับปัญหาบางสิ่งบางอย่างมาให้คุณเนี่ย ช่วยเหลือนะเขาเหมือนเป็นคนที่มีอายุมากกว่าคุณเขาเป็นคนที่เหมือนกับว่า พยายามจะให้คุณช่วยปัญหาของเขานะมาหาคำปรึกษาแล้วก็ค่อนข้างมีความอันตรายเหมือนกันเพราะว่ามันไม่ได้มาเพราะว่าจะ คิดว่าคุณโอเคคิดว่าคุณจะต้อง ช่วยเขาเสมอไปเหมือนเขาจะมาหาผลประโยชน์ตัวคุณมากกว่าเพราะไพ่ขึ้นอันตรายเนี่ยค่อนข้างน่ากลัวเหมือนกันนะเหมือนว่าตัวเขาเองเนี่ยแค่อยากจะมาหาผลประโยชน์มากกว่าแต่ก็สิ่งที่มันน่ากลัวคืออะไรไพ่ขึ้นพญาครุฑเนี่ยบ่งบอกว่าเขามีรูปร่างหน้าตาดีนะผู้หญิงก็สวยเป๊ะทุกจุดนะผู้ชายนี่ก็หล่อทุกจุดเหมือนกันนะ smart เท่ตามแบบว่าสเปคของคุณเลยเนี่ยมันก็ต้องระวังเหมือนกันเพราะว่าคุณมีโอกาสจะหลงตามรูปนะหลงตามอารมณ์ความรู้สึกต่างๆที่มันชั่ววูบชั่ววามนะมันยิ่งทำให้หลงไหลมากขึ้นนะต้องระวังให้ดีเพราะว่าอย่าหลงหมดอย่ามัวแต่หลงแต่รูปเดียวก็แล้วกันเพราะว่าเขาไม่ได้มาเพราะความรักเขามาเพราะหาผลประโยชน์บางอย่างกับตัวคุณและทำให้คุณเนี่ยเสียอกเสียใจได้ด้วยเช่นกันนะครับสุดท้ายนี้ขอให้เจอคนที่ใช่ความรักที่ชอบดวงที่ได้ต้องเริ่มจากพลังใจให้ดีเป็นพลังใจให้นะครับ